โอ้ หลับสนิทมากเลย ฮะ เดี๋ยวนะ ฉันอยู่ไหนเนี่ย ฉันจำที่นี่ไม่ได้เลย นี่อะไรเนี่ย ดูเหมือนฉันจะตื่นขึ้นมาข้างบนนี้ ว้าว นี่มันฝันร้ายหรือเปล่าเนี่ย
ฮะฉันอยู่ไหนเนี่ย
ไมกี้เหรอ
ช่วยด้วย ว้าว
ไมกี้ ดูเหมือนว่าไมกี้ก็อยู่ที่นี่ด้วยไมกี้อดทนไว้
เจเจเหรอฉันเพิ่งตื่นขึ้นมาบนนี้ฉันกลัว ฉันไม่อยากตกลงไปอะเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ฉันมองไม่เห็นพื้นเลยด้วยซ้ำ เอาจริงๆนะไมกี้ฉันก็ไม่แน่ใจว่าเรามาอยู่บนนี้ได้ยังไง มาดูกัน หอคอยของพวกเราก็เล็กมาก
เหรอ
มันแคบและอันตรายงั้นอย่างแรกที่เราต้องทำไมกี้ เห็นเกาะตรงนั้นไหมมาพยายามไปให้ถึงตรงนั้นกันแล้วก็ระวังอย่าตกลงไปด้วยนะ
โอเค
ไปกันเถอะ
ระวังตัวมากๆนะ
โอ้ไม่ต้องห่วงฉันจะระวังฉันไม่คิดว่าฉันจะกระโดดได้ไกลขนาดนั้น งั้นฉันจะลองสร้างสะพาน
ฉลาดมาก
ฉันจะขุดดินขึ้นมา โอ้ไม่ฉันทำบล็อกหล่นแต่ก็ยังมีอีก5อัน และทีนี้
พอหรือยังอะ
น่าจะพอนะ ฉันว่าฉันทำได้ กระโดด
ว้าวกระโดดได้สวย
ขอบใจฉันถึงแล้ว
เยี่ยมมาก
ต่อไปฉันต้องช่วยนายไมกี้ นายอยู่ค่อนข้างไกลนะ
ช่วยฉันด้วย
เชื่อใจฉันได้เลยแถวนี้มีดินเต็มไปหมดเพราะงั้นฉันจะเก็บพวกมันฉันจะต้องขุดเยอะหน่อยเพื่อไปให้ถึงไมกี้ดีพอที่จะไปถึงตรงนั้นหรือยังนะมาดูกัน
ได้โปรดรีบหน่อย
ฉันจะช่วยนายเองไมกี้ ไปเรื่อยๆ เกือบถึงแล้ว
เกือบแล้ว
โอเคฉันว่านายกระโดดได้แล้วนะ
นายแน่ใจเหรอ
นายทำได้แค่ต้องระวังหน่อย
หวังว่ามันจะได้ผลนะ
อย่างแรกนายต้องเอาเตียงมาด้วย
โอ้ใช่ความคิดดี
เยี่ยม
ได้แล้วโอเค
นายทำได้ไมกี้ ฉันมั่นใจ
หวังว่านายจะคิดถูกนะ
เย้
ว้าว
นายทำได้
ฉันทำได้
เก่งมาก
มันเครียดมากเลยอะ
ใช่ ถ้าตกจากบนนี้คงไม่สวยนักไปที่เกาะใหญ่กันเถอะตอนนี้มันน่าจะปลอดภัยกว่าที่นี่
ว่าแต่ว่า เราขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ยังไง
ฉันก็ไม่แน่ใจ ลองมองลงไปสิ เรามองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เลย
เราอยู่สูงเกินที่จะมองเห็นพื้นดิน
ใช่ จะมีอะไรอยู่ข้างล่างกันนะอยากรู้จัง
งั้น ลองโดดลงไปไหม
อะไรนะ หยุดเลยถ้าเราตกลงไปเจอพื้นดินแข็งๆล่ะและจากความสูงขนาดนี้เราต้องตายแน่ไม่มีทางไม่เอาอะ
นายน่าจะพูดถูกนะ ยังไม่โดดลงไปแล้วกัน งั้นไมกี้อยู่บนนี้แล้วทำให้ที่นี่อยู่สบายขึ้นกันดีกว่า อย่างแรก
ฟังดูดี ฉันไม่อยากตกลงไปอ่ะ
มาสร้างเกาะของเราให้ใช้ชีวิตอยู่ได้ก่อน ซึ่งหมายถึงแบบนี้ หาไม้ พร้อมไหม
พร้อม
มาตัดต้นไม้นี้และเก็บท่อนไม้ทั้งหมดกัน ไม้มีความจำเป็นในการเอาชีวิตรอด นายต้องใช้มันทำแทบทุกอย่างเลย นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราควรมองหาไม้เป็นอย่างแรก ว้าว ต้นไม้นี่มีไม้เพียบเลย
เยี่ยมไปเลย
ฉันได้ท่อนไม้มา6ท่อน ไม่เลว ไหนดูซิว่าไงต่อ เดี๋ยว เดี๋ยวนะไมกี้
ฮะ
ฉันเพิ่งสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ดูสิ
ตรงไหน
ตรงนั้นไง
โอ้
มี2บล็อกอยู่ตรงนั้น หนึ่งในนั้นมีหีบด้วย
ฉันเห็นแล้ว สงสัยจังว่าข้างในมีอะไรอ่ะ
ฉันก็เหมือนกัน อาจจะมีของดีบางอย่างอยู่ในนั้นก็ได้ ไปเอามันกันเถอะ
ความคิดดีมาก
เอาละก่อนอื่นเราต้องการดิน จากนั้นเราจะใช้มันสร้างสะพานแบบนี้
ดีเลย
แล้วเราก็ไปถึงได้แล้ว แค่อย่าตกลงไปก็พอ ได้เวลาเปิดหีบแล้ว 3 2 1 เปิดเลย
อะไรเหรอ
แปลกแฮะ
ยังไงอะ
ดูเหมือน
ฮะ
มันจะเป็นขยะนะ
เช่นอะไรอะ
ถังลาวา น้ำแข็ง
แน่นอน
แล้วก็ฟองน้ำเปียกๆ
ฮะฉันไม่เห็นว่าเราจะใช้ของพวกนี้ได้ยังไงและฉันก็คิดว่าเราจะเจออาหารซะอีกทีนี้ยังไงต่อโห
เดี๋ยวก่อนไมกี้ ฉันว่าฉันรู้แล้วว่าจะใช้ของพวกนี้ยังไง
โอ้
ที่จริงแล้วมันอาจจะมีประโยชน์มากๆกับพวกเราเลยล่ะ
มันก็แค่ขยะไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ก็ดูนะ ก่อนอื่น ฉันต้องเตรียมการก่อน
โอเค
ฉันจะทำแบบนี้สำหรับไอเทมชิ้นแรก
อ่ะฮะ
ฉันจะวางน้ำแข็งไว้ตรงนี้
โอเค
ถ้าฉันทำลายมัน
โอ้
มันจะกลายเป็นน้ำ
เฮ้ยเจ๋งแฮะแล้วไงต่อ
จากนั้นฉันจะย้ายบล็อกพวกนี้
เดี๋ยวนายทำอะไรอยู่
ดูต่อไปเถอะ
โอเค
เกือบได้แล้ว ฉันว่าน่าจะใช่นะ ฉันจะเทลาวาตรงนี้ เยี่ยมเลย มันได้ผล ดูสิไมกี้
ว้าว
มันคือเครื่องสร้าง cobblestone
cobblestone แบบไม่มีวันหมดว้าว
ทีนี้
เจ๋ง
เรายังมีโต๊ะ craft ด้วย งั้นเราจะใช้มันกัน
อือหือ
ก่อนอื่นฉันจะสร้างอีเตอร์ไม้ แล้วฉันก็จะใช้มัน เพื่อขุด cobblestone เห็นไหม
ว้าว ว้าว
สุดยอด
เรามี cobblestone มากเท่าที่เราต้องการเลย
ใช่ไม่มีวันหมดเลย
เจ๋งไปเลย
เมื่อน้ำกับลาวามาเจอกันมันจะสร้าง cobblestone
นี่มันต้องมีประโยชน์มากแน่ๆ
ใช่แล้วเรามี cobblestone มากเท่าที่เราต้องการเราแค่ต้องขุดมันก่อน
มาตุนกันเถอะ
ความคิดดีแต่ก่อนอื่นเราต้องการอุปกรณ์หิน
โอเค
นั่นน่าจะพอแล้ว
ใช่
และทีนี้กลับไปที่โต๊ะครับ
ใช่
ไมกี้
ว่าไง
ฉันจะสร้างให้นายด้วยเซตหนึ่ง อุปกรณ์หินเป็นพื้นฐานของการเอาชีวิตรอด
โอเค
ฉันต้อง craft กิ่งไม้มากกว่านี้ก่อน อีเตอร์2อัน ดาบ2เล่ม แล้วก็พลั่ว2อัน นี่ของนายไมกี้
ขอบใจ
อุปกรณ์สำคัญ3อย่าง
เยี่ยม
ไม่มีขวานแต่นายน่าจะไม่ต้องใช้มันนะ
ใช่
เอาละ
สุดยอดเลย
ดูเหมือนว่าจะไปได้สวยนะ
ฉันก็ว่างั้น
ดูเหมือนเราจะดีขึ้นแล้ว เรามีอุปกรณ์หิน
นี่เจเจ
ว่าไง
ฉันหิวน้ำฉันดื่มน้ำนี่ได้ไหม
นายหิวน้ำเหรอ
อะไรเหรอ
ที่จริงแล้วนี่คือน้ำทั้งหมดที่เรามีไมกี้
แต่ฉันหิวน้ำจริงๆนะ หมายความว่าฉันดื่มน้ำไม่ได้อีกแล้วเหรอ
โอ้มันน่าจะมีทางนะไหนดูสิ เรามีเตาหลอม เดี๋ยวก่อนนะฉันคิดออกแล้ว รอแป๊บหนึ่ง
ว่าไงอะ
ฉันมีวิธีจะได้น้ำเพิ่มอยู่
จริงเหรอ
ฉันต้องใช้เตาหลอม ทีนี้เพราะฉันมีฟองน้ำเปียก
แล้วไงอะ
ฉันสามารถใช้เตาหลอมเพื่อสร้างน้ำเพิ่มได้
แต่ยังไงต่อล่ะฟังดูเป็นไปไม่ได้เลย
คอยดูก็แล้วกันก่อนอื่นฉันต้องสร้างสะพานไปหาเตาหลอมก่อน เรียบร้อย
โอเค
มาสร้างน้ำเพิ่มกันเถอะก่อนอื่นฉันจะเอาฟองน้ำเปียกและเผาไม้เป็นเชื้อเพลิงแบบนี้ หลังจากที่มันติดไฟแล้วฉันจะเอาถังรองไว้ใต้ฟองน้ำ
ทำไมล่ะ
เพราะฟองน้ำจะแห้ง
ฮะ
นี่ไงถังเก็บน้ำที่ออกมาจากฟองน้ำแล้ว
ว้าว
เห็นไหมดูนี่สิ
เจ๋งเลยแต่นั่นมันก็แค่น้ำถังเดียวนี่
ใช่แต่เราทำเพิ่มได้อีก ก่อนอื่นฉันต้องเตรียมพื้นที่ก่อน โอ้ขอบคุณ ทีนี้ฉันจะขุดตรงนี้ออกแบบนี้น่าจะใช้ได้แล้ว น้ำตรงมุมนั้นคือบล็อกต้นกำเนิดดังนั้นฉันจะเทน้ำลงไปตรงนี้เห็นไหมว่าผลเป็นยังไงไมกี้
โอ้
นี่คือแหล่งกำเนิดน้ำแบบ infinity มันจะไม่มีวันหมด
ไม่มีวันหมดเหรอ
ถ้านายตักมันออกมันจะเติมเต็มด้วยตัวเอง
เจ๋งไปเลย
แทน
เรารอดแล้ว
ใช่แล้วด้วยสิ่งนี้เราไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำอีกต่อไป
ไม่เลยถึงเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำแล้วก็จริงอะ ฉันเริ่มหิวแล้วโหหิวมากเลย
โอ้ใช่เรายังไม่มีอาหารเลยนี่นา
ไม่มีเลย
เราทำไงได้บ้างนะ อาจจะมีอะไรที่เราใช้ได้ถูกฝังอยู่ใต้ดินก็ได้นะ
โอ้ใช่
มันก็แค่ทฤษฎีน่ะแต่เมื่อมองดูจากเกาะตรงนี้แล้วดูสิ
โอเค
ชั้นดินค่อนข้างหนาเลยเป็นไปได้ว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่มีประโยชน์ถูกฝังอยู่ใต้ดิน
โอ้แน่นอนเลย
มาขุดกันเถอะ
ก็น่าลองนะเราไม่มีทางรู้เลยถ้ายังไม่ได้ลอง
ใช่
บางทีเราอาจจะเจอคุกกี้ก็ได้
เจออะไรบ้างไหม
ช่วยด้วย
ว้าว
ร้อนเกินไปแล้ว
นี่
ขอบใจเจเจ ฉันเกือบตายแน่
ดีนะที่ฉันมีน้ำ งั้นแปลว่ามีลาวาอยู่ข้างใต้สินะมาขุดอย่างระวังกัน
ความคิดดี ระวังด้วยนะ
ต้องระวังมากๆเจออีกแล้ว
หยุย
ขุดต่อไปเรื่อยๆกันบางทีเราอาจจะเจอฮะ เดี๋ยวก่อนดูสิไมกี้
อะไรเหรอ
ดูนั่นสิ
โห นั่นอะไรนะ
มันเหมือนทางเข้านะมาลองไปกัน
ทางลับเหรอไปกันเถอะ
มีประตูด้วย นี่มันอะไรกัน
ประหลาดแฮะ
มาเปิดมันกัน ทางนี้ยาวไปเรื่อยเลย ว้าวมีหีบสมบัติในนี้ด้วย
ฮะ มีอะไรอยู่ข้างในเหรออาหารหรือเปล่า
เปิดกันเลยว้าว
อะไรเหรอ
มันฝรั่งเต็มไปหมดเลย
ว้าวฉันรักมันฝรั่งวู้ฮู้
เยี่ยมเลยเราไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารแล้ว โอเค
เย้
ก่อนอื่นนะไมกี้มาสร้างฟาร์มมันฝรั่งกัน
ดีเลย
ถ้าเราปลูกมันฝรั่งพวกนี้แล้วมันจะงอกเพิ่มขึ้นมาอีกเราจะมีอาหารไม่จำกัดและเราจะไม่หิวกันอีกต่อไป
เริ่มกันเลย
โอเค มาพรวนดินกันก่อน
อ่าฮะ
แบบนั้นแหละพรวนให้หมด
เกือบเสร็จแล้ว
นั่นไงล่ะ ทีนี้เราก็ปลูกมันฝรั่ง โอเคไมกี้ดูนี่สิ
Yeah
ฟาร์มมันฝรั่งของเราเสร็จแล้ว
ว้าวเราทำได้
เราเป็นชาวนาเต็มตัวแล้วล่ะนี่มันสุดยอดเลย
เยี่ยมเลย
ทุกอย่างดูไปได้สวยนะ
ทีนี้เราก็มีอาหารและน้ำแล้ว
ใช่แล้ว
การเอาชีวิตรอดต่อไปก็ง่ายขึ้นแล้ว
ใช่แล้วล่ะแต่เราก็ยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างล่างที่จริงแล้วนะไมกี้มีอีกอย่างที่เรายังต้องการก็คือบ้านที่จะช่วยป้องกันเราจากสภาพอากาศ
งั้นมาสร้างกันเถอะ
ใช่มาเริ่มกันเลย
เราใช้ดินพวกนี้ได้
มาเก็บให้มากที่สุดกันเถอะ ก่อนอื่น
อะไรเหรอ
เราต้องมีหลังคาเพื่อป้องกันเราจากลมและฝน อะไรแบบนี้ นั่นดูดีนะ เสร็จแล้ว เราสร้างบ้านเสร็จแล้ว
สมบูรณ์แบบ
ที่เหลือก็แค่เตียงของพวกเราฉันจะนอนตรงนี้
โอเคงั้นของฉันจะวางตรงนี้
เยี่ยมเรามีห้องพอแล้ว เยี่ยมไปเลย
เย้
ฉันปรุงมันฝรั่งเสร็จแล้ว เอานี่
เยี่ยมทีนี้เราก็มีอาหารน้ำและที่พักแล้วเราพร้อมแล้ว
ใช่เราทำได้ดีมาก
สวย
ก็เป็นบ้านที่ไม่เลวนะ
อยู่สบายสุดๆการอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้แย่นะ
ใช่ เดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอ
เราโดนบุก
โอ้พวกแฟนทอม
ท่าไม่ดีแล้วสิ
เตรียมพร้อมนะ
ระวังนะไมกี้หลบเร็วพวกมันกำลังโจมตี
โอ้ไม่นะ
ว้าว
ท่าไม่ดีแล้ว
ระวังนะไมกี้มีตัวหนึ่งติดอยู่ในบ้าน
ถอยไปนะเราทำไงดีอะ
เราต้องสู้กับพวกมัน อุ๊ยฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้นนะ
ฉันโดนโจมตีอย่ามายุ่งกับฉันนะ
มันไปไหนแล้ว
บนนั้น มันโจมตีฉันอีกแล้วอะ
สู้มันเลยไมกี้ตอนนี้ฉันอยู่บนหลังคา เจอนี่หน่อย
ระวังนะ
อย่า
อย่าตกลงไปฉันจะไปช่วยนายด้วย
โอเคนายจะตกลงไปล่ะ
ได้เลย
มาเลย
นายโอเคไหม
ใช่
พวกมันแกร่งจัง
มันไปไหนแล้วบนนั้น
ฮุบ
เยี่ยมเลย
พวกมันเยอะมากเลยนี่ฉันจัดการได้แล้วตัวหนึ่ง yes
ดีมากตายเป็นหนึ่งแล้ว
นี่แกโดนแน่
เหลืออีก2ตัวมาเลย
ดีมากเลย
yes
เยี่ยมไปเลย
มันเสร็จฉันแล้ว
เหลืออีกตัวเดียว
ตัวสุดท้าย
จัดการมันเจเจ เย้
เกือบแล้ว
มันหนีไปแล้ว
กลับมานี่นะ
มันมาแล้ว ว้าว
นายจัดการมันได้
ฉันทำได้
ฟู่ในที่สุดเราก็ปลอดภัยแล้ว
มันจบแล้ว
โล่งอกไปที
นายกับฉันไม่มีอะไรมาหยุดเราได้
ใช่เลย
รู้ไหมในเมื่อเราไม่มีทางลงฉันตัดสินใจแล้ว
อะไรเหรอ
ฉันจะอยู่บนนี้อย่างมีความสุข
ก็ฟังดูไม่แย่นะ
ใช่
ฮะ เฮ้ยฝนเริ่มตกแล้ว
ฉันไม่อยากตัวเปียก
ฉันก็เหมือนกันเข้าไปข้างในบ้านของเรากันเถอะ
ใช่เพราะงั้นเราถึงสร้างมันไง
นั่นแหละเหตุผลเราพักในนี้กันหน่อยเถอะ ฝนตกหนักมากเลย ฉันเริ่มกังวลนิดหน่อยแล้ว
ไม่ต้องกังวลหรอกนะเราจะไม่เป็นไรแน่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเรามีอาหารน้ำแล้วก็บ้าน เราต้องไม่เป็นไรอย่าคิดมากเกินไปนะเจเจเราปลอดภัยแน่นอน นั่นอะไรอะ
ว้าว
เหรอ
โอ้ไม่นะ
บ้านของเรา
ไม่
ฟ้าผ่าบ้านของเราพังเลย
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
มีโอกาสแค่ไหนกันเนี่ย
ไมกี้
ว่าไง
ไม่ใช่แค่บ้านของเรานะ ฟ้าผ่าทำลายฟาร์มของเราด้วยแถมยังเสียแหล่งน้ำไม่จำกัดอีกต่างหาก
อะไรนะ
ใช่
นายพูดถูกเราสูญเสียแทบทุกอย่างเลย
นี่มันแย่จริงๆ
นี่ ฝนหยุดแล้วอย่างน้อยเราก็ยังมีเจ้านั่นใช่ไหมอะ
ที่จริงแล้วไมกี้มันแย่มากตอนนี้เราไม่มีน้ำเลยโอ้ไม่นะนี่มันฝันร้ายชัดๆเราสูญเสียทุกอย่างบ้านของเราฟาร์มของเราแม้กระทั่งน้ำเรา
เจเจ ฉันไม่ได้ดื่มอะไรมา3 วันแล้ว
ถ้าเป็นแบบนี้เรารอดได้อีกไม่นานแน่
เจเจเราจะออกไปจากความยุ่งเหยิงนี้ยังไงดี
ก็ยังมีอีกอย่างที่เรายังไม่ได้ลองนะ
อะไรเหรอ
เราลองเสี่ยง แล้วกระโดดลงไปได้นะ
ฉันว่านั่นไม่ใช่ความคิดที่ดีนะมันจบไม่สวยแน่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีอะไรข้างล่างมันอันตรายเกินไป
ก็อาจจะ แต่ถ้าเรายังอยู่บนนี้เราจะตายนะ
ก็จริง
ถ้าเราโดดยังมีโอกาสที่เราจะรอด
เอาล่ะ ลุยกันเลย
โอเคเอาแล้วนะ ฉันสงสัยจังว่ามีอะไรอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราจะได้รู้แล้ว
หวังว่ามันจะได้ผลนะ
ไปกันเลย
โอเค
โดด ว้าว
ฮะ
ว้าว
น้ำเหรอ
เราอยู่บนน้ำงั้นเหรอ
เราอยู่ที่ไหนเนี่ยในแม่น้ำหรือเปล่า
ใช่เฮ้ยอย่างน้อยเราก็ไม่ตายแล้ว
นายพูดถูก
ไม่อยากจะเชื่อเลย
เฮ้ยนั่นมัน
หืม
หมู่บ้านนี่นา
อะไรนะไม่มีทางจริงเหรอว้าว
เจ๊เจ๊ดูสิพวกเขามีอาหารด้วย
ปาฏิหาริย์ชัดๆเรารอดแล้ว
เราน่าจะโดดลงมาตั้งแต่วันแรกนะ
ถ้าชอบการผจญภัยของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ อีกอย่างติดตามเราทาง Twitter Instagram และ TikTok ได้ทุกเมื่อตามลิงก์ที่มุมขวาเลย
ขอบคุณที่รับชมไว้เจอกันครั้งหน้า